บ้านฮักน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกบ้านดุกดิกออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์รัวๆเลยสำหรับบ้านฮักหลังนี้
โอ้ เนาะ
เคลื่อนไหวอะไรยังไงบ่าวโจ้
อ่า ยังไง
เรียกได้ว่าเมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ผู้ดูแลในบ้านฮักหลังนี้นะคะ
อือฮึ
ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่ากรี๊ดข่าวดีสุดๆกรี๊ดสิจ๊ะรออะไร
อืม
โอ้โหข่าวดีอะไรอะ
ข่าวดีอะไรเนาะบัดนี้เนาะ
ข่าวดีอะไรตอนนี้คือในกลุ่มบ้านฮักก็ยังสงสัยกันอยู่เลยว่าข่าวดีอะไรแต่ใดๆแล้วคือทางแม่แม่พ่อพ่อ
อืมอือฮึอือฮึ
FC นะบอกว่ากรี๊ดไว้ก่อนขอแค่เป็นข่าวดี
อืม อืม
ดีใจไว้ก่อนไม่รู้ว่าดีใจอะไรแหละเรื่องอะไรแต่ดีใจไว้ก่อน
ครับ ครับผมอ่ะ
แต่
แล้วก่อนหน้านี้เราก็เห็นโพสต์ของผู้ดูแลท่านนี้แหละคุณแม่เนี่ยได้ออกมาโพสต์แบบนี้เหมือนกันเมื่อหลายวันที่แล้ว
อาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าบ่าวโจ้
ได้ออกมาโพสต์ใช่ บอกว่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับน้องคอปเตอร์สมาชิกบ้านฮักน้องคอปเตอร์บ้านดุกดิกที่เคารพทุกท่าน
ค่ะ
ตั้งแต่เราเปิดบ้านฮักมาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ทางแอดมิน ทางทีมแอดมินเราได้วางแนวทางและพูดอยู่เสมอว่าบ้านฮักหลังนี้ย่ากับหลานเดินไปคู่กัน
ค่ะ
เนื่องจากน้องคอปเตอร์ยังเป็นผู้เยาว์
ค่ะ
เพิ่งอายุ 13 ปีย่าง 14 ปี
ค่ะ
และจำเป็นต้องมีผู้ปกครองดูแล
ค่ะ
และน้องยังมีสภาวะความจำสั้น
ค่ะ
อืม
ผู้ปกครองต้องอยู่ใกล้ชิดและผู้ปกครองคนเดียวที่ดูแลน้องก็คือคุณย่าเนื่องจากคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องได้แยกทางกันและคุณย่าจินดาก็ได้ช่วยเลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่อายุ1
อือฮึ ครับ
ขวบค่ะตอนนั้นพ่อกับแม่ยังไม่เลิกกันคือช่วงก่อน1
ครับ อืม
ขวบนะคะ
อืม
แล้วน้องคอปเตอร์ก็ได้พูดอยู่เสมอว่าผมรักคุณย่ามากนะครับและก่อนที่น้องคอปเตอร์จะได้เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำคุณย่าเองก็ได้พาน้องนะคะตระเวนลำขอข้าวตามสถานที่ต่างๆ
ครับ ครับ
และลำเปิดหมวกตามตลาดนัดและได้พาหลานตระเวนไปขอขึ้นร้องตามเวทีหมอลำต่างๆค่ะเพื่ออาศัยว่าเผื่อได้ทิปหน้าเวที
อืม
ตามที่เราเคยได้เห็นนะคะผ่านตามมาบ้างนั่นแหละ
ครับ
ความฝันของน้องคอปเตอร์คืออยากจะซื้อบ้านและที่ดินให้คุณย่า
อืม
และผมก็คือจะเลี้ยงคุณย่าผมไม่อยากให้ย่าลำบากอันนี้เป็นความคิดของน้องคอปเตอร์นะคะ
ครับ อืม
และแนวทางในการทำอะไรแอดมินได้พูดอยู่เสมอว่าเพื่อสานฝันให้น้องคอปเตอร์และคุณย่าได้มีบ้านมีอนาคตที่ด
ครับ คีรับ
บ้านฮักน้องคอปเตอร์บ้านดุกดิกได้เริ่มทำอะไรและคล้องครั้งแรกที่งานอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรบ้านเกิดของน้อง
อืม
และเริ่มทำอะไรจริงจังก็ตอนบอสบิ๊กประกาศเปิดตัวค่ายเพลงโตเกียวอย่างเต็มรูปแบบ
อืม
และเปิดไลฟ์กลุ่มปิดขายบัตร EP 1 เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นมาลัยเรายังไม่ได้เยอะ
อืม
ยังอยู่ที่หลักพันและได้ไม่กี่พันบาทและถึงแม้ว่าแนวทางในการทำมาลัยเงินและ EP หรือแต่ละครั้ง เรา
ในแต่ละ EP
ในแต่ละ EP หรือแต่ละครั้งเราจะมีเป้าหมายเพื่อสร้างฝันให้น้องมีบ้านและมีอนาคตที่ดี
เออ ครับ
แต่ทางบ้านฮักไม่เคยไปขีดจำกัดว่าจะต้องใช้เดือนละกี่บาท
อืม
และเก็บเดือนละกี่บาท
ครับ
หน้าที่แอดมินเราคือหามาลัยสมทบยอดสั่งทำส่งมอบคล้องคลอให้กับน้องจนจบหน้าที่ในแต่ละรอบนั้นๆและมาลัยแต่ละรอบของบ้านดุกดิกเราก็อยากให้มีกิมมิคและ signature เพื่อสร้างภาพลักษณ์และตัวตนให้น้องจึงได้สั่งทำกับทางร้านเรื่องการสั่งทำมาลัยเคยพูดไปแล้ว
อืม ครับ
เราไม่เคยถามคุณย่าว่าเงินมาลัยในรอบนี้นะคะรอบนี้เนี่ยได้ใช้ไปกี่บาทเอาเข้าบัญชีกี่บาทเพราะเราเชื่อเสมอว่าถ้าคุณย่าอยากมีบ้านที่เป็นที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งคุณย่าก็ต้องเก็บและใช้สอยอย่างประหยัดแน่นอนแต่เราไม่อยากให้ใครมาว่าย่าหลานว่าเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว
ใช้ไปกี่บาทอืม อืม เป็นหลักเป็นแหล่ง ครับ อืม
ขอแต่เงิน FC ไม่เอาเงินมาลัยมาใช้
อืม
เราพูดอยู่เสมอว่าย่าเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องมาบอกแล้วแต่คุณย่าจะเห็นสมควร
ครับ อืม
เรามองว่ามันคือการลงทุน
ครับ
ทุกอย่างที่เราต้องลงทุนอยากให้หลานแต่งตัวหล่อๆย่าก็ต้องรู้จักซื้อเสื้อผ้าดีๆให้หลานใส่
อืม ครับ
หรืออื่นๆเงินมาลัยของบ้านดุกดิกจึงเป็นทั้งเงินที่เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของย่าของหลาน2คนและเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคต
อืม ครับ
จาก EP 1 แรกๆจนถึง EP 11 มาลัยของเราได้ขยับขึ้นตามจำนวนสมาชิกที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องมาลัยจากหลักพันขึ้นเป็นหลักหมื่นจนรอบ2ที่ผ่านมาเราได้ถึงยอด
อืม
40,000บาทบาง
อืม
EP ไม่ได้ทำอะไร และเมื่อต้นจากเดือนที่ผ่านมา
อืมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอ่า
ค่ะ แอดมินลูกเกดได้ลองสอบถามไปทางย่าว่าย่ามีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่แล้ว
ครับ
ย่าบอกมีอยู่ประมาณ 200,000 โอ้โหเปิดบ้านฮักได้2เดือนกว่ามีเงินเก็บถึง 200,000 แสดงว่าคุณย่าและหลานเนี่ยคือมัธยัสถ์มากเสียงสูงวงเล็บด้วยนะ
อืม อืม
แอดลูกเกดเลยแนะนำว่าย่าลองออกไปสำรวจหาดูบ้านมือสองดูนะ
ครับ
ดูราคาที่มันไม่แรงมากบ้านพร้อมที่ดินที่สามารถเข้าอยู่ได้เลยจนในที่สุดย่าได้ไปเจอบ้านตามที่แอดลูกเกดได้แนะนำให้ไปดูค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาปรึกษาว่าประมาณนี้ได้ไหมแอดลูกเกดก็เลยเอามาปรึกษากับทางแอดมินแม่ลูกเจี๊ยบและแม่ตักกี้ว่าเราจะซื้อบ้านเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องคอปเตอร์ในวันที่
อืม อือฮึ อื มอ่า
7 มิถุนายนนี้เดือนหน้า
ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้ได้นำปรึกษากับทางบอสเรียบร้อยแล้วและทางบอสก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆบอกแล้วแต่แม่ๆบ้านฮักเลย
อืม
และบ้านที่จะซื้อนะห่างจากออฟฟิศประมาณ 20 กิโลค่ะใกล้ถนนหลวงเดินทางสะดวกสบายและคุณย่าเองก็วางแผนไว้ก็คืออยากค้าขายไปด้วย
ครับผม ครับ
ซึ่งทำเลเหมาะและวันไหนน้องคอปเตอร์เลิกเรียนค่ำก็อยากมานอนที่บ้านกับคุณย่าก็สะดวกในการเดินทาง
อืม
วงเล็บแอดยังไม่ขอแจ้งพิกัดที่ชัดเจนจนกว่าจะทำสัญญาที่ขายสำเร็จ
อืม
ก็คือกว่าจะทำสัญญาซื้อขายสำเร็จนะคะ
อืมฮึ เนื่องจากไหนล่ะ
ค่ะขออภัยค่ะ
ตรงไหนแล้ว
มันยาวมันยาว
มันยาวมาก
ก็ต้องเปลี่ยนให้บ่าวโจ้ได้
ซื้อขายสำเร็จอยู่ตรงไหนฮะ
นี่ค่ะ
ซื้อขายสำเร็จเนื่องจากน้องคอปเตอร์ยังเป็นผู้เยาว์และยังไม่สามารถทำนิติกรรมใดๆได้บ้านจึงทำสัญญาซื้อขายในนามคุณย่าจินดา
เนื่องจากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณย่าแท้ๆและผู้ปกครองเพียงคนเดียวของน้องคอปเตอร์ไปก่อน
ค่ะ
จนกว่าน้องคอปเตอร์จะอายุ 20 ปีบริบูรณ์คุณย่าจึงจะโอนเป็นให้เป็นชื่อหลานได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซึ่งทางแอดมิน
ค่ะ
มองว่าย่าหลานคือสายเลือดยังไงก็คือสมบัติย่าก็ต้องยกให้หลานอยู่ดีและน้องคอปเตอร์ก็คือหลานเพียงคนเดียวของย่าจินดา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แฮชแท็กบ้านในฝันที่คุณย่าอยากได้ ออกตระเวนหาตอนนี้เจอแล้ว
ค่ะ
เจ้าของบ้านประกาศขายอยู่ที่ราคา 880,000 บาท มีเนื้อที่ประมาณเกือบ1ไร่4งานหรือ4 งาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นบ้านชั้นเดียวมี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว
ค่ะ
และ1ห้องโถง
ค่ะ
บ้านหลังไม่ใหญ่มาก2คนย่าหลานอยู่กันกำลังดี
ค่ะ
แต่ที่ดินมีพื้นที่กว้างอนาคตถ้าน้องคอปเตอร์โตขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อยากปลูกบ้านใหม่ให้หลังใหญ่ขึ้น
ก็ทำได้
ก็สามารถทำได้สบาย
อ่า
บ้านหลังนี้ราคาที่เจ้าของ ตั้งไว้อยู่ที่ 900,000 บาท
ก็แสนกว่า
900,000 กว่า
แต่เมื่อทราบว่าเป็นย่าจินดาเป็นย่าของน้องคอปเตอร์เองแล้วก็เจ้าของบ้านเป็น FC ของน้องจึงได้ลดราคามาที่ 880,000 บาทค่ะ
ครับ 880,000 บาทแล้วก็สามารถผ่อนจ่ายได้ซึ่งบ้านหลังอื่นต้องขายเป็นเงินสดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะแต่หลังนี้เขาให้ผ่อนจ่ายได้ด้วย
วันนี้ผ่อนได้ เดือนละ
ใช่จากการที่ตกลงกันนะครับโดยจะวางเงินดาวอยู่ที่ 300,000 บาท
อ่า
และผ่อนเดือนละ 75,000 ถึง 80,000 บาท
ค่ะ
ระยะเวลาประมาณ 7-8 เดือนเมื่อวางเงินดาวจำนวน
ค่ะ
300,000 บาทแล้วก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยโอ้
เข้าอยู่ อ่า ค่ะ
โหถึงไหนแล้วล่ะเข้าอยู่ได้เลยและในวันที่
ถึงนี้ค่ะ
7 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องคอปเตอร์
ใกล้แล้วนะ ค่ะ
จะเป็นวันที่คุณย่าและเจ้าของบ้านนัดทำสัญญากัน
ว้าว
และการที่จะจ่ายเงินดาวในวันที่ 7 มิถุนายนจำนวนเงิน 300,000 บาทแอดลูกเกดได้สอบถามไปยังคุณย่าเงินสะสมตั้งแต่
ค่ะ
EP 1 ถึง EP 11 เนี่ยมีประมาณ 200,000 กว่า
ค่ะ ค่ะ
และแอดมินมาคำนวณมาลัย2 week นอกจาก2
ค่ะ
week ที่ผ่านมายอดค่อนข้างสูงมาบวกกับมาลัย
ค่ะ
EP 12 และ
ค่ะ
EP 2 ในวันที่
ค่ะ
16 และ2
และ
EP ในวันที่ 16 และ 23 คือ
ค่ะ และ 23 ค่ะ เดือนเมษา
หลังจากหักค่าใช้จ่ายค่ากินค่าใช้อื่นๆแอดคิดว่าเราสามารถหาเงินดาวครบ
ค่ะ
300,000 บาทและทำสัญญาซื้อขายบ้านตามกำหนดในวันที่ 7 มิถุนายนได้แน่นอนเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องคอปเตอร์เรา ส่วนจ่าย
ผ่อนเงินผ่อน
ส่วนการจ่ายเงินผ่อนงวดแรกจะเริ่มในเดือนกรกฎาคม
ค่ะ ถ้าเดือนไหนเรามีเงินเหลือก็คือโปะไปเพื่อจะเป็นการจบหนี้เร็วๆใดๆคือขอดอกจันหมายเหตุไปก่อนนะว่าอันนี้นับถึง
ถ้าเดือนไหน อือฮึ โปะไปเลยอืม ครับ
EP 1 ถึง EP 11 นะแล้วตอนนี้มาสู่
อ่า
EP 13 13 ที่ผ่านมาคือมาลัยปังมาก
อ่าฮะ 68,000
แล้วคาดว่าตอนนี้จะถึงแล้วแล้วว่าโพสต์เนี้ยมาจากวันที่
มาอะไร 68,000 อืม
10 พฤษภาซึ่งนั่นเป็นทีมแอดมินเนาะ
อือฮึอือฮึ อืม
แล้วทีนี้เราใดๆคือว่าที่กรีดเนี่ยอาจจะครบแล้วหรือเปล่าอาจจะได้แล้วหรือเปล่าอ่านต่อจากโพสต์นี้
ครับ อืม ก็คือถ้าเดือนไหนคือเหมือนที่สาวสีบอกก็คือจะโปะไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เพื่อจะให้การชำระหนี้เนี่ยจบเร็วขึ้น
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางแอดมินจะยังไม่ขอลงรายละเอียดพิกัดหรือรูปบ้านจนกว่าจะทำสัญญาเสร็จ
ลงรายละเอียด
จะให้คุณย่าเข้าไปทำความสะอาดบ้านและพื้นที่รอบๆบ้านให้สะอาด
ถึงจะถ่ายรูป
ถึงตอนนั้นจะถ่ายรูปและแจ้งพิกัดให้กับ
ค่ะ
ทุกคนได้ทราบเนาะวงเล็บนะครับแอดมินเห็นรูปบ้านทั้งในบ้านและนอกบ้านและพื้นที่รอบบ้าน
ค่ะ
รอบตัวบ้านแล้ว
ค่ะ
ขออุบไว้ก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้น โอ้เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งที่ทางบ้านฮักเราสามารถซื้อบ้านหลังเล็ก
คือสามารถที่จะซื้อบ้านหลังเล็กได้แต่ก็ได้แบบสบายๆเลยอย่างรวดเร็วแต่ก็เกิดความมีน้ำใจของพ่อแม่เนี่ยที่ส่งผ่านแอดมินในการทำอะไรรวมถึงตัวของน้องนะคะและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความรักความเมตตาจากพ่อแม่
ที่พออยู่ได้อืมอืม อืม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  อืมอืมครับ อืม
FC
ครับ
ทุกท่านสนับสนุน มาเพื่อการนำไปเป็นค่าชำระผ่อนบ้านตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นๆของญาติและหลานจนกว่าน้องจะสามารถยืนได้ด้วยตัวเองอย่างแข็งแรง
อืม ครับ
ของขวัญวันเกิดคอปเตอร์อายุครบ 14 ปีในปีนี้คือซื้อบ้านให้คุณย่า
ครับ
ทีมแอดมินแม่ลูกเจี๊ยบแม่ลูกเกดแม่ตักกี้ขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านมาณที่นี้ด้วย
ครับ
ด้วยรักจากใจทีมแอดมินบ้านฮักน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกบ้านดุกดิก
อ่า
ก็คือที่จริงจะซื้อบ้านหลังเล็กกระทัดรัดอยู่ก็ได้แต่เพื่ออนาคต
อือฮึ อืมก็คือมองการไกลเพราะว่า
มองกันไกลมีพื้นที่ใช้สอยเยอะ
ตอนแรกว่าจะซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่ เอาแบบกระทัดรัดอืมแต่อันนี้คือแล้วทีนี้มี
คือ 4-5 แสนก็ได้แล้วนะ ซื้อสดได้เลย
FC แฟนคลับก็อยากจะช่วยตรงนี้ด้วยไงต่อสีเข้าใจไหมแล้วเขาก็จะมาช่วยในเนี่ยแหละมาอะไรทุกๆ EP อย่างเงี้ย
คืออย่างเราที่เราจะซื้ออะไรสักอย่างเราก็มองถึงอนาคตเนาะอย่างถ้าเป็นบ้านมือสองก็โอเคแต่ว่าเราก็มองว่าอยากจะได้หลังใหญ่เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ใช้สอยอย่างคุณย่าบอกว่าทำเลดีขายของได้
ในการผ่อน อือฮึ อืม ครับ ครับ อืมอือฮึ
มีพื้นที่เหลือว่างอีก
ครับแต่มองอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเห็นถึงความรักความเมตตาที่ทาง FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
FC เนี่ยที่ มอบให้น้องเลย
ค่ะ
คืออยากจะเห็นน้องอ่ะประสบความสำเร็จและอยากเห็นน้องสบายเออน้องกับคุณน้องอยู่กับคุณย่าสองคนไงสาวสีอืม
ค่ะ ก็ด้วยความเอ็นดูแล้วก็น้องเองก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะซื้อบ้านให้คุณย่าซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะนำมาซึ่งการกรี๊ดของ
อืม อื
ให้พ่อแม่แม่ FC บ้านฮัก
หรือเปล่า
หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยอดน่าจะถึงไปแล้ว
อ่า อือหือ
ซึ่งเราก็อ้างอิงมาจากโพสต์วันที่
แต่ อ่า
10 พฤษภาคมตั้งแต่ยังไม่ถึง
ครับ
EP 13 ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วทีนี้พอมานับดูจาก 12กับ 13 มาโอ้โหมาอะไรเยอะนะ
อือหือ เอาสีเดี๋ยวนะขออีกเรื่องหนึ่งว่ากำลังเป็นกระแสดราม่าอยู่คนที่ไม่เข้าใจเอยอะไรเอยก็มาเหมือนมีดราม่าเข้ามา2-3วันมาเนี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ว่าที่มาลัยน้องคอปเตอร์เนี่ย ที่ได้เยอะๆเนี่ยหายไปไหนหมด
อืม
แล้วทำไมให้น้องไปต้องไปเบิกเงินกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้ต้องขอบอกนะครับในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนั้นน้องอาจจะเป็นคืออยากเบิกเนี่ยเพื่อไปซื้อของเซเว่น
อืมอืมที่เราอืม ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าจะเก็บไว้ให้น้อง
ใดๆคือเขาก็อยากสอนให้น้อง
อ่า
ประหยัด
ประหยัด
เพราะคุณย่านะให้มาแล้วล่ะแต่น้องอาจจะซื้อหมดแล้ว
อือฮึ ใช่ อืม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 
แล้วก็บอบบิ๊กเองคือในส่วนนี้
ครับ
คือชี้แจงไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเก็บให้น้อง
อืม ครับ
ไว้ใช้ในยามจำเป็นนี่แหละถ้ายิ่งมาผ่อนบ้านเนาะเดือนไหนที่ไม่พอ
ครับ ใช่มันก็ต้องใช่เห็นไหม
มันก็ต้องเอาส่วนนี้ไปใช้อันแหละ
อืม ก็เหมือนเราขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะต้องฝึกใช้เงินเลยฝึกการใช้เงินอ่ะ
อ่ะ ฝึกทุกวันนี้ยังฝึกไม่ได้เลยนะ
เดือนนี้ได้เงินเดือนมาเท่านี้เอายังไงล่ะมีงวดรถอยู่ผ่อนบ้านอยู่ทำยังไงถึงจะพอต่อให้เงินเดือนเยอะก็จริงแต่รายจ่ายก็เยอะตามนะในอนาคตนะ
เออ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  อืม
นี่แหละครับนะไม่อยากให้เป็นดราม่าอยากจะให้มองมุมกว้างแล้วก็ในเรื่องส่วนของมาลัยเราก็ได้รู้แล้วว่าทางบ้านฮักเนี่ยกับคุณย่าเนี่ยก็ได้คือมีแผน
เนาะ เป็นบัญชีคุณย่า
มีแผนมีแนวคิดที่อยากจะซื้อบ้านหลังนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าเอ๊ะเงินมาลัยไปไหนหมดน้องใกล้คุณย่าเก็บหมดนั่นแหละ
ค่ะ แต่เราเชื่อว่า ทำได้นะวันที่ 7เนี่ย
อืม ครับอ่ะ
เพราะเหลืออีกหลายวันคงยอดถึงอ่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
น้องคอปเตอร์แล้วก็คุณย่าเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ทีมบ้านฮัก
ขอบคุณ ทีมบ้านฮักด้วยที่รักและเอ็นดูน้องขนาดนี้โห
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็มาแจ้งข่าวสารดีๆให้กับ
ค่ะ
FC แฟนคลับน้องคอปเตอร์ได้รับฟังแล้วก็ FC แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกนะครับผมสำหรับวันนี้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ